มันฝรั่งฟักทองแล้วก็ข้าวโพดนะครับผม1ทัพพีเนี่ยให้น้ำหนักเท่าไหร่มีโพแทสเซียมประมาณเท่าไหร่ครับผมถ้าอยากรู้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรคไตกินอะไรดีและตามมาดูกันได้เลยครับมันฝรั่ง1ทัพพีน้ำหนัก56กรัมมีโพแทสเซียมอยู่ที่212มิลลิกรัมครับผมต่อมานะครับชนิดที่2เนี่ยคือฟักทอง1ทัพพีนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่51กรัมโพแทสเซียมประมาณ165มิลลิกรัมครับชนิดที่3นะครับจะเป็นข้าวโพดอันนี้เนี่ยแอดมินชั่งทั้งฝักเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่135กรัมแต่น้ำหนักเนื้อของเนื้อข้าวโพดเนี่ยอยู่ที่55กรัมโพแทสเซียมอยู่ที่192มิลลิกรัมครับผม1วันนะครับคนเป็นโรคไตควรได้รับโพแทสเซียม 1,500 มิลลิกรัมเท่ากับว่ามันฝรั่งเนี่ยมีโพแทสเซียม212แต่ถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ย192แล้วก็ฟักทองนะครับโพแทสเซียมอยู่ที่165มิลลิกรัมครับผมสำหรับลูกเพจคนไหนนะครับสนใจชุดคู่มือสนใจสั่งซื้อพิมพ์สนใจได้เลยครับผมถ้าลูกค้า TikTok คลิกลิงก์